ทำไมคุณควรดื่มน้ำมากขึ้น 10 ประโยชน์ของการดื่มน้ำให้เพียงพอ 1. ทำให้ร่างกายชุ่มชื้น การดื่มน้ำเปล่าช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นโดยการเติมของเหลวที่สูญเสียไป เมื่อเราขาดน้ำร่างกายของเราจะมีอาการหลายอย่างเช่นเหนื่อยล้าปวดศีรษะและผิวหนังแห้งการดื่มน้ำสามารถเติมของเหลวที่สูญเสียไปและช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้น้ำยังจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายหลายอย่างเช่นควบคุมอุณหภูมิของร่างกายขนส่งสารอาหารและออกซิเจนไปยังเซลล์และกำจัดของเสียออกจากร่างกายหากไม่มีน้ำเพียงพอกระบวนการเหล่านี้อาจหยุดชะงักนำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆโดยสรุปแล้วการดื่มน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความชุ่มชื้นและรักษาสุขภาพที่ดีแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนจำไว้ว่าวิธีรักษาความชุ่มชื้นที่ดีที่สุดคือการดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งวันแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกกระหายน้ำก็ตาม 2. น้ำช่วยในการย่อยอาหาร น้ำช่วยในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารทำให้ร่างกายสามารถย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น การดื่มน้ำก่อนระหว่างและหลังมื้ออาหารสามารถช่วยในกระบวนการย่อยอาหารได้โดยช่วยในการผลิตน้ำย่อยซึ่งจะทำให้ร่างกายย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นน้ำยังสามารถช่วยให้อาหารนิ่มลงทำให้กลืนและย่อยได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การให้ความชุ่มชื้นยังสามารถป้องกันอาการท้องผูกซึ่งเป็นปัญหาทางเดินอาหารที่พบบ่อยภาวะขาดน้ำอาจทำให้ร่างกายดึงน้ำจากลำไส้ใหญ่ทำให้อุจจาระแข็งและแห้งการดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยให้อุจจาระนิ่มและเคลื่อนผ่านได้ง่ายขึ้น โดยสรุปแล้วการดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหารที่ดีแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อน 3. น้ำช่วยในการลดน้ำหนัก การดื่มน้ำสามารถช่วยลดปริมาณแคลอรี่โดยทำให้คุณรู้สึกอิ่มและลดความอยากอาหาร เมื่อคุณดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารอาจทำให้อิ่มท้องและอาจทานอาหารได้น้อยลง การศึกษาพบว่าการดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารสามารถลดจำนวนแคลอรี่ที่บริโภคระหว่างมื้ออาหารได้นอกจากนี้การให้ความชุ่มชื้นยังช่วยป้องกันการกินมากเกินไปเนื่องจากความกระหายมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความหิว นอกจากนี้การดื่มน้ำยังช่วยในการสลายไขมันในร่างกายเมื่อร่างกายขาดน้ำอาจทำให้ท้องอืดและบวมได้การให้ความชุ่มชื้นสามารถช่วยชะล้างน้ำส่วนเกินและสารพิษออกจากร่างกายซึ่งสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ กล่าวโดยสรุปการดื่มน้ำเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการส่งเสริมการลดน้ำหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และการออกกำลังกายแนะนำให้ดื่มน้ำเป็นประจำตลอดทั้งวันโดยเฉพาะก่อนมื้ออาหารเพื่อช่วยลดปริมาณแคลอรี่และควบคุมความอยากอาหาร 4.
ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย น้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายโดยปล่อยให้เหงื่อระเหยออกจากผิวหนัง การขับเหงื่อเป็นนกลไกการระบายความร้อนตามธรรมชาติของร่างกายและจะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นถึงจุดหนึ่งเมื่อเหงื่อระเหยออกจากผิวหนังจะคลายความร้อนและทำให้ร่างกายเย็นนอนลงน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกระบวนการนี้เนื่องจากเป็นส่วนประกอบหลักของเหงื่อการดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถช่วยให้ร่างกายผลิตเหงื่อและควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย นอกจากนี้น้ำยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายโดยกระจายความร้อนไปทั่วร่างกายเมื่อร่างกายร้อนเกินไปหลอดเลือดบริเวณผิวจะขยายตัวทำให้ความร้อนกระจายออกไปการดื่มน้ำสามารถช่วยให้แน่ใจว่าเลือดมีความบางพอที่จะไหลเวียนได้อย่างอิสระทำให้ความร้อนกระจายไปทั่วร่างกาย โดยสรุปน้ำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายและป้องกันการเจ็บป่วยจากความร้อนแนะนำให้ดื่มน้ำเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพอากาศร้อนหรือระหว่างการออกกำลังกายเพื่อเติมของเหลวและทำให้ร่างกายควบคุมอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมสุขภาพผิว น้ำช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและอ่อนนุ่มลดการปรากฏของเส้นริ้วและริ้วรอย เมื่อร่างกายขาดน้ำผิวจะแห้งตึงและเป็นขุยได้ผิวแห้งมีแนวโน้มที่จะเกิดริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นเนื่องจากขาดความยืดหยุ่นของผิวที่แข็งแรงและชุ่มชื้นการดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและอ่อนนุ่มช่วยลดริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่น นอกจากนี้น้ำยังช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายซึ่งมีส่วนทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสุขภาพดีเมื่อร่างกายขาดน้ำสารพิษจะก่อตัวขึ้นในผิวหนังนำไปสู่สิวความหมองคล้ำและปัญหาผิวอื่นๆการดื่มน้ำสามารถช่วยล้างสารพิษเหล่านี้ออกจากร่างกายได้ทำให้ผิวและดูสุขภาพดีขึ้น โดยสรุปแล้วการดื่มน้ำมีความสำคัญต่อการส่งเสริมสุขภาพผิวแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาผิวให้แข็งแรงคือการรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีรวมถึงการรับประทานอาหารที่สมดุลและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 6. เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันการดื่มน้ำช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายลดความเสี่ยงของการติดเชื้อและโรคต่างๆ น้ำช่วยขับสารพิษและของเสียออกจากร่างกายซึ่งสามารถสะสมและทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อร่างกายขาดน้ำจะเกิดการติดเชื้อและโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันไม่สามารถทำงานได้ดีที่สุด นอกจากนี้น้ำยังจำเป็นสำหรับการผลิตน้ำเหลืองซึ่งเป็นของเหลวที่นำพาเซลล์ภูมิคุ้มกันไปทั่วร่างกายหากไม่มีน้ำเพียงพอระบบน้ำเหลืองอาจทำงานผิดปกติส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง โดยสรุปแล้วการดื่มน้ำมีความสำคัญต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อและโรคต่างๆแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงคือการรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งการรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำและดื่มน้ำให้เพียงพอ 7.
ลดความเสี่ยงของนิ่วในไต การดื่มน้ำมากๆสามารถช่วยป้องกันการก่อตัวของนิ่วในไตได้โดยการล้างแร่ธาตุและเกลือส่วนเกินออก เมื่อร่างกายขาดน้ำปัสสาวะจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเพิ่มความเสี่ยงต่อการสะสมแร่ธาตุและเกลือในไตการดื่มน้ำมากๆสามารถช่วยเจือจางปัสสาวะลดความเสี่ยงของการสะสมแร่ธาตุและเกลือและป้องกันการก่อตัวของนิ่วในไต นอกจากนี้น้ำยังช่วยขับเกลือแร่และเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกายป้องกันไม่ให้สะสมในไตและทางเดินปัสสาวะเมื่อร่างกายมีน้ำเพียงพอปัสสาวะจะไหลได้อย่างอิสระมากขึ้นทำให้ร่างกายกำจัดของเสียได้ง่ายขึ้นและป้องกันการก่อตัวของนิ่วในไต โดยสรุปแล้วการดื่มน้ำมากๆเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการเกิดนิ่วในไตแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันนิ่วในไตคือการรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งการรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำและดื่มน้ำให้เพียงพอ 8 ปรับปรุงการทำงานของสมองน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำงานของสมองเนื่องจากช่วยขนส่งสารอาหารและออกซิเจนไปยังสมอง น้ำช่วยขนส่งสารอาหารและออกซิเจนไปยังสมองซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของสมองอย่างเหมาะสมเมื่อสมองได้รับน้ำเพียงพอสมองก็จะสามารถทำหน้าที่ด้านการรับรู้เช่นความจำสมาธิและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้น้ำยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาคุณสมบัติทางไฟฟ้าของสมองทำให้สามารถส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ได้เมื่อร่างกายขาดน้ำคุณสมบัติทางไฟฟ้าของสมองอาจถูกทำลายนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของสมอง โดยสรุปการดื่มน้ำให้เพียงพอมีความสำคัญต่อการพัฒนาการทำงานของสมองแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาการทำงานของสมองอย่างเหมาะสมคือการรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งการรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำและดื่มน้ำให้เพียงพอ 9 ช่วยในการออกกำลังกายการดื่มน้ำก่อนและระหว่างการออกกำลังกายสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายและลดความเสี่ยงของภาวะขาดน้ำ เมื่อเราออกกำลังกายร่างกายของเราจะผลิตความร้อนซึ่งทำให้เราเสียเหงื่อและสูญเสียน้ำสิ่งนี้สามารถนำไปสู่ภาวะขาดน้ำซึ่งสามารถลดสมรรถภาพทางกายและเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการอ่อนเพลียจากความร้อนและความเจ็บป่วยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความร้อน การดื่มน้ำก่อนและระหว่างออกกำลังกายสามารถช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำได้โดยการแทนที่ของเหลวที่สูญเสียไปและรักษาระดับน้ำในร่างกายให้เพียงพอ สิ่งนี้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพทางกายภาพโดยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความอดทน นอกจากนี้น้ำยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายซึ่งจำเป็นต่อการรักษาสมรรถภาพทางกายที่ดีที่สุดในระหว่างการออกกำลังกายเมื่อร่างกายมีน้ำเพียงพอจะสามารถควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงของความร้อนสูงเกินไปและปรับปรุงสมรรถภาพทางกาย โดยสรุปการดื่มน้ำก่อนและระหว่างออกกำลังกายมีความสำคัญต่อการปรับปรุงสมรรถภาพทางกายและลดความเสี่ยงของภาวะขาดน้ำ แนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน และมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการปรับปรุงสมรรถภาพทางกายคือการรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งการรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำและดื่มน้ำให้เพียงพอ 10. ป้องกันอาการปวดหัว การขาดน้ำอาจทำให้เกิดอาการปวดหัวได้และการดื่มน้ำสามารถช่วยป้องกันหรือบรรเทาได้ เมื่อร่างกายขาดน้ำปริมาณเลือดจะลดลงทำให้หลอดเลือดในสมองตีบและลดการไหลเวียนของเลือดซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดหัวและไมเกรนได้การดื่มน้ำสามารถช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำและเพิ่มปริมาณเลือดลดความเสี่ยงของอาการปวดหัวและไมเกรน ยิ่งไปกว่านั้นน้ำยังช่วยขับสารพิษและของเสียออกจากร่างกายซึ่งอาจนำไปสู่อาการปวดหัวและไมเกรนได้เมื่อร่างกายมีน้ำเพียงพอจะสามารถกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดความเสี่ยงของอาการปวดศีรษะและไมเกรน โดยสรุปแล้วการดื่มน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการป้องกันและบรรเทาอาการปวดศีรษะที่เกิดจากการขาดน้ำแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนโปรดจำไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันอาการปวดศีรษะและไมเกรนคือการรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพรวมทั้งการรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำ และดื่มน้ำให้เพียงพอ สรุปเหตุผลที่คุณควรดื่มน้ำให้มากขึ้น การดื่มน้ำให้มากขึ้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีแนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันและมากกว่านั้นหากคุณเคลื่อนไหวร่างกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อน